ทั้งหลายในขณะนี้ได้กำลังรับชมการถ่ายทอด พิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่การบวชเนกขัมมะที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านได้อนุโมทนาสาธุการก็ได้บุญด้วยแล้วก็ช่วยเพิ่มบุญกับผู้ที่บวช และในวันข้างหน้าวาสนาบารมีจะแก่กล้ามีโอกาสไปบวชได้การบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บทุเราเบาบางจางหาย เงินทองก็คล่องมือเทวดาคุ้มครองรักษา และได้ตอบแทนบิดามารดาปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณ เป็นกตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนขยับเขยื้อน ให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้าบอกชื่อ
ชื่อกนิกาสุขีเวชค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่อยุธยาค่ะ
แล้วมาบวชเรื่องอะไร
อ๋อหนูมาแก้บนค่ะ
บวชเรื่องอะไรวะเอ
หนูบนเรื่องโชคลาภแล้วก็เรื่องคดีความค่ะ
ได้โชคได้ลาภ
ค่ะ
เมื่อ วันอีดอ่ะ
แล้ว
โชคนี้ป่ะ
ค่ะ
หรือได้นานมาแล้ว
อ่า ประมาณหลักห้าหมื่นค่ะ
ได้ชุบงวดนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ ได้งวดที่ที่บนไว้อะค่ะ
ลอง สี่
แล้วก็มีเรื่องของคดีความที่รถชนค่ะ ก็เลยมาแก้
แล้วก็จบหมดแล้ว
จบหมดแล้วค่ะ
บนไว้กี่วัน
สามวันค่ะ
เอาท่านต่อไป
ค่ะตอบ
ฮะมีอะไรอีกไหม
ค่ะ
หมดแล้วใช่ไหม มีอะไรอีกไหมมีอะไรเพิ่มอีกไหม
หมด ไม่มีแล้ว
หมดแล้วเอาท่านต่อไป
ชื่อปวีณาเฟื่องจิตค่ะ
อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
มาบวชเรื่องอะไร
เอ่อมาสะสมบุญเฉยๆค่ะไม่ไม่
เสริมบารมีนะ
ใช่ค่ะ
เคยมาบวชไหม
ไม่เคยค่ะ
แล้วใครชวนมา
อ่ามากับพี่สาวค่ะ
เอาท่านต่อไปเลยจ้ะ
ค่ะ ชื่อวาสนาทองมาเองค่ะ
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
มาบวชเรื่องอะไร
มาแก้บนค่ะ
บวช
ใน
บวชเรื่องอะไรไว้
เรื่องของลูกสาวค่ะ คือลูกสาวเกิดอุบัติเหตุค่ะ
แล้วก็หายดีแล้ว
ก็น้อง
อุบัติเหตุ โดยอะไรรถยนต์รถไฟรถ
หัวเหมือนหัวกระแทกค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์
เหมือนน้องล้มหัวฟาดค่ะ แล้วหัว
เราล้มเฉยๆล้มที่สาฟาดพื้น
ค่ะ แล้วเลือดคั่งในสมอง ค่ะ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้น้อง
ปลอดภัยอย่าง
คือกลายเป็นเด็กติดเตียงค่ะ แต่ว่ากลายเป็นเด็กติดเตียงค่ะ
ฮะ
แต่หนูบนว่าขอให้เขารอด
ติดติดเชื้อเหรอ
ติดเตียงค่ะ
ติดเตียงเลยแหละ
ค่ะ
ยังลุกจากเตียงไม่ได้ตอนนี้
ใช่ค่ะ เพราะเขาโดนสมองซีกซ้ายค่ะ
อ๋อผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
แล้วอาการดีขึ้นไหมตอนนี้
ก็น้องก็ขยับขยับแขนขยับขาได้แต่ว่ายังตอบสนองอะไรไม่ได้เพราะน้องเจาะคอค่ะ
เจาะคอด้วย ก็บวชกี่วันเนี่ย
ห้าวันค่ะ
ห้าวันนะ จุดธูปเก้าดอกด้วยสิจุดธูปเก้าดอกกลางแจ้งเวลากลางวันที่บ้าน จุดทุกวันทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็บอกเราบอกว่าสีเมืองทอง
ค่ะ
ช่วยให้หายป่วยให้ให้ลูกแหละลูก
ลูกสาวค่ะ
ให้หายป่วยแล้วก็จะบวชอีกสักเจ็ดวัน
อ๋อหนูนะ
แบบบอกทุกวันทุกวันทุกวัน
ค่ะ
แล้วจะหาย
ค่ะ
เอาท่านต่อไปจ้ะ
ชื่อชื่อเกศแก้วพึ่งสอนรักค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เกศแก้วพึ่งสอนรักค่ะ
อยู่จังหวัดอะไร
อยุธยาค่ะ
มาบวชเรื่องอะไร
เสริมบารมีค่ะ
กี่วัน
สามวันค่ะ
เอาท่านต่อไปคุณแม่
นมัสการค่ะหลวงพ่อ ข้าพเจ้านางยุพินเอกมากบวชแก้บนสองวันค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
เรื่องไปทำรั้วให้ลูกสาวที่นครนายกค่ะ
บวชบน
มันการไก่ก็
บนเรื่องอะไรนะ
พ่อ
บนเรื่องอะไรนะ
สองวัน
เอาตกลงโอเค
ชื่อนพวรรณ เอี่ยมละออค่ะ อยู่อยุธยาค่ะ
ให้ไม่หันเข้าปากใกล้ปากให้ไม่ใกล้ปาก
ชื่อนพวรรณ เอี่ยมละออค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่อยุธยาค่ะ
ชื่ออะไรนะ
นพวรรณ เอี่ยมละออ
นพพร อยู่อยุธยาแล้วบวชเรื่องอะไร
มาเสริมบารมีค่ะ
กี่วัน
สามวัน
ท่านต่อไป
ชื่ออารีนิมนงค่ะ อยู่สุพรรณบุรีค่ะ
ชื่ออะไรนะ
อารี
อาลีนะชื่ออาลีนะ
อารีนิมนงค่ะ
อยู่จังหวัดอะไร
สุพรรณบุรีค่ะ
บวชเรื่องอะไรอ่ะ
มาเสริมบารมีค่ะ
กี่วันนะ
สามวันค่ะ
ท่านต่อไปอ่ะ
นมัสการครับหลวงพ่อผมนายประยูรปิ่นวิเศษ อยู่ตำบลไผ่ดำพัฒนาอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
พดุงศิลป์นะ
ปิ่นวิเศษครับ
แล้วก็บวชเรื่องอะไร
บวชมาบวชแก้บนเพื่อให้ลูกชายหายจาก
ให้ให้ลูกชาย ให้ลูกชายหายป่วยหายไข้
ครับ
มันป่วยเป็นอะไร
เป็นนิ้ว
เป็นนิ่วเหรอ
เป็นนิ้วในถุงน้ำดีครับ
ตอนนี้หายดีแล้ว
หายดีแล้วกลับบ้านได้แล้วครับ
บนได้กี่วันนะ
เจ็ดวันครับ
ท่านต่อไปส่งใหม่มาทางนี้
ชื่อนางสาวยุรดา ดำรงโสมพีมาจากปางปะม้าสุพรรณบุรีค่ะ
บวชเรื่องอะไร
บวชเสริมบารมีค่ะ
กี่วันนะ
สามวันค่ะ
ท่านต่อไป
ชื่อพิรดาแป้นเอี่ยมค่ะ มาจากจังหวัดลพบุรีมาบวชแก้บน บนไว้เก้าวันค่ะ แต่รอบนี้ได้สามวันค่ะ
บนเรื่องอะไรวะ
บนว่าขอให้ได้มีปัจจัยมาทำบุญ ได้ทอดกฐินปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วก็ได้มามาทอดกฐินแล้วก็ได้ได้องค์หนึ่งอะค่ะได้เขาเรียกอะไรอะคะ ได้บวชองค์หนึ่งอะค่ะได้
กองหนึ่งนะ
มาได้กองหนึ่งค่ะ
องสายบุญดึงสายบุญ
ค่ะแล้วก็ได้มาไม่ติดไม่ขัด
แล้วได้เงินมาได้ไง
ค่ะ
ได้เงินมาได้ไง
ถูกหวยค่ะ
ถูกลอตเตอรี่นะ
ค่ะก็เลยได้มีตังค์มาทำบุญเยอะเลยค่ะ
แล้วเออดี อย่างวันหน้าใหม่ ท่านต่อไปจ้ะ
นฤชลทองตะการค่ะมาจากสุพรรณค่ะบวชเสริมบารมีสองวันค่ะ
สา ธุ